ลอยกระทงคลองโอ่งอ่าง ขนมหวาน น้ำปั่น อันนี้เขาเรียกโซนหลังพหุรัตน์นะ เลิศที่สวัสดีครับ ฮะ วันนี้วันแรก มีแสดงดนตรีเหรอ เอ้ยเสียงไพเราะมากนะ ตัวจริงมาไหม แสงแรกแห่งสยามมีนิทรรศการเกี่ยวกับ การไฟฟ้าเนาะ การไฟฟ้ามหานคร ฮะ ตัวตึงเยาวราช ตรงนี้ก็จะมี สีกับพู่กันไว้ ให้เพ้นตรงบอร์ดนะครับ จาก IG @eshop ชั้นบนยังว่างนะ หรืออีกแหละเป็นรายละเอียดเหมือนแมปของพื้นที่นะ ย่านคลองโอ่งอ่าง ถนนจักรวรรดิสะพาน บพิตรพิมุข ถนนจักรเพชร สะพานเหล็ก สะพานหันสะพานภาณุพันธ์สะพานดำรงสถิต แล้วก็คลองโอ่งอ่าง สีสันสดใสนะ เมกะพลาซ่า นี่ไง พายเรือแคนูน ช้ำแชมช้ำแชมเขาเรียกแคนูนไหม เรือยางเรือแคนูนแล้วมั้ง
นี่เพิ่งเสร็จนี่เพิ่งเสร็จ เพราะว่ามองอยู่ทุกวัน
แต่ละภาพจะมีชื่อติดนะ ดูก่อนว่ามีชื่อศิลปินไหม Rhythm of Life มันมีให้สแกน QR code นะ เพื่อรายละเอียดของภาพ ความฝันที่เติมสีสันกับชีวิต เด ดู ภาพนี้ชื่อ Color of โอ่งอ่าง พหุวัฒนธรรมอาหารผ้าเกม ใครจะมาก็ อันนี้ชื่อ Blooming Wall Bringing Nature to City through Street Art นำธรรมชาติคืนสู่เมืองผ่าน street art นะช็อตเล็ก เดี๋ยว โอ่งอ่างฟิวเจอร์ 2024 ตรงนู้นคือผู้ว่าชัชชาตินะ แกเดินออกมาพอดี เดินชมตามบูธต่างๆอยู่นะครับมาเปิดงาน สวยงาม เฮ้ยหลายลำเลย โอ้น่าจะมีความสุขดีนะ อันนี้ฝั่งตรงข้าม จะมีเวที ดูครับยังมีอีกมากมายหลายภาพเลย จนสุดถึงสะพานดำใช่ไหมตรงนู้นน่าจะเป็นสะพานดำนะครับ ดู แสงสว่างสดใส กล้องเนี่ยแสงยิ่งสดมากเลย ดู อันนี้วันนั้นมายังไม่เสร็จนะครับตอนนี้เสร็จแล้ว โอ่งอ่าง Walking Street เป็นเหมือนแมปนะครับ ถนนมหาจักร วัดบพิตรพิมุข วรวิหาร เยาวราช35บพิตรพิมุขบริดจ์ สะพานบพิตรพิมุข อันนี้ศาลรัฐธรรมนูญ เจ้าแม่ทับทิมศาลเจ้าแม่ทับทิม อินเดียเอ็มโพเรียม เป็นแผนที่นะ China World Red Lantern มุมกว้าง โอ่งอ่าง water colour สะพานหันคลองโอ่งอ่าง นมไข่ เฉาก๊วยเต็งหนึ่ง กุ้งเบิร์นชีส ฝั่งสะพานดำจะมี ร้านค้าเยอะกว่านะ ลูกชิ้นปลา แมง นี่ไง ไอติมถั่วมาอยู่ตรงนี้แทนเหรอ ลงเรือนี่ต้องเสียยังไงไหมครับพี่
ไม่เสียครับ
ไม่เสียลงฟรี
แต่ว่าเรามีเวลาเปิดนะ5 โมงถึง2 ทุ่ม
5 โมงถึง2 ทุ่ม ก็คือลงได้เลยไม่ต้องใช้อะไรใช่ไหม
แต่ใส่ชูชีพนิดนึง
ใส่แค่ชูชีพลง
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ขอบคุณครับ ลงฟรีนะครับ ลงฟรี 5 โมงถึง2 ทุ่ม ตรงเลยตรงจุดขึ้นเรือมาแล้วนะครับ โซนนี้จะ มี ร้านน้ำแล้วก็ ตรงนี้ก็มีจุดขายกระทง ตรงนี้จะเป็นร้านข้าวซอยนะครับ อันนี้น้ำมะพร้าว เนี่ยครับด้านนี้จะเป็น พวก ตุ๊กตา พวก เครื่องประดับ แล้วก็จะมีกล่องจุ่ม โซนนี้จะเป็นของเล่นตุ๊กตานะ กล่องสุ่มกล่องจุ่มน้ำฟรี
เป็น520ไอ้ที่
สเตลเลอร์
photo booth ได้นะคะถ่ายฟรีนะคะ มีส่วนลดของแก๊ปให้ด้วย120 บาท
ครับ
ถ่ายรูปก่อนได้ค่ะ ถ่ายรูปรับส่วนลดจาก
อ่า อันนี้บูธ AS Fiber
พรุ่งนี้สามารถมาทำพวงกุญแจฟรีได้นะคะ
อ๋อ
ได้ค่ะพรุ่งนี้กับวันศุกร์นะคะ มาทำพวงกุญแจฟรีได้
วันนี้ไม่ฟรีใช่ไหมครับ
วันนี้หมดรอบแล้ว
หมดรอบ ตาจะไหลอะไรก็หมด
ก็คือเหมา
แกจบฝั่งนู้นก็เหมือนจบแต่แกก็อยากแวะ
อ๋อโอเคเลยนะเนี่ย จัมโบ้เลย โอเค ฮะใกล้จะถึงแล้ว ตรงนี้ก็น่าจะเป็นร้านทั่วไปที่ตั้งธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่กี่ร้านหรอกธรรมดา
เออ